สวัสดีค่ะ วันนี้โรงน้ำชามีความพิเศษมามอบให้เพื่อนๆนะคะ ด้วยแพ็กเกจสร้างอาชีพ และสร้างรายรายได้เสริมนะคะ ลงทุนไม่มาก ลงทุนหลักพันนะคะ แล้วก็ทำงานได้จริง ทำรายได้ได้จริงนะคะ เรามีผงชาให้ เราสอนฟรี เราไม่ขายแฟรนไชส์ เราบอกสูตรจริง สอนจนกว่าจะชงเป็นจริงๆนะคะ รายละเอียดมาดูกันนะคะว่าเราให้อะไรบ้างนะคะ สิ่งที่จะได้จากแพ็กเกจนี้นะคะก็คือ กาชงชาแบบขวดนะคะ ตัวนี้จะขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร ชงได้ครั้งละสองแก้วนะคะ ตัวนี้มูลค่า สองร้อยหกสิบบาทค่ะ แล้วก็ผงชา ห้า ชนิด ชนิดแรกก็คือชาอู่หลงอบดอกมะลินะคะ เป็นชาอู่หลงแท้ๆเลย แล้วก็อบกับดอกมะลิแท้ๆ รสชาติจะเข้มแล้วก็หอมดอกมะลิมากค่ะ ชนิดที่สองก็จะเป็นชาอู่หลงอบดอกหอมหมื่นลี้ ก็จะเป็นชาอู่หลงแท้ๆผสมกับดอกหอมหมื่นลี้ ชนิดที่สามก็คือชาข้าวหอม ก็จะมีกลิ่นหอมของข้าว เป็นชาแดงที่แดงจากกระบวนการผลิตแบบพิเศษ ชนิดที่สี่ก็จะเป็นชาแดงผงใช้สำหรับชงชาแดงน้ำผึ้งมะนาว หรือว่าชามะนาว แล้วก็แบบที่ห้าก็คือชาอูหลง ชาอูหลงก็จะเป็นใบชาอูหลงล้วนๆเลยค่ะ ที่จะหอมชา ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำอูหลงเย็น อูหลงน้ำผึ้ง หรืออูหลงน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็สิ่งที่ท่านจะต้องไปซื้อเองก็คือเป็นพวกถ้วยชงชา แล้วก็ที่ตวงนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป เราจะสอนฟรีนะคะ ไม่ขายแฟรนไชส์ สอนจนกว่าจะเป็น สอนสูตรจริงๆให้ท่านเอาไปทำมาหากิน เอาไปเป็นอาชีพ แล้วก็หาเงินได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการชงบางเมนูให้นะคะ แล้วก็ละเอียดละเอียดเจอกันใน inbox นะคะ ถ้าสนใจขอบคุณค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ต้องมี มีอะไรบ้างนะคะสำหรับการเปิดร้านน้ำชาในสไตล์ของโรงน้ำชานะคะ เราจะไม่ใช้เครื่องชงกาแฟเพื่อเพรสเอาน้ำชาออกมานะคะ เราใช้แค่ตัวชงชาแบบกดแบบที่เรามีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามที่ใน ในวิดีโอเลยค่ะ ที่เราให้ดูครั้งแรกนะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือ ถ้วยตวงค่ะ ให้แบบดูปริมาตรได้ แล้วก็จะต้องมีช้อนคนค่ะ แล้วก็จะมีแก้วตวงนะคะ มีน้ำเชื่อม แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ สำหรับน้ำผึ้งเนี่ยเราใช้น้ำผึ้งดอกลำไยนะคะ โอเค สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการน้ำร้อนนะคะ แนะนำให้ใช้แบบความร้อนสูงนะคะ วันนี้เราจะมาชงชามะลิให้ดูนะคะ ขอดูผงชามะลิหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ผงชาเราก็จะเป็นผงชาอูหลงแท้ๆเลย ใส่ดอกมะลิเข้าไป รับรองหอมแน่นอน เวลาชงนะคะ เราก็จะใช้ ชามะลิใส่เข้าไป สองช้อนครึ่ง สำหรับหนึ่งแก้วนะคะ ตวงน้ำร้อนใส่เข้าไป ตัวกรองสำหรับการชงชาแบบนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับ หนึ่งแก้วพอดีเลยค่ะ พอเต็มปุ๊บเนี่ยก็จะได้ เราก็เทน้ำร้อนเสร็จปุ๊บกดลงค่ะ แล้วก็สลับขึ้นมาแช่ชา ระหว่างแช่ชาให้เขาเข้มเราก็ไปตวงน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมถ้าหวานปกติตามสูตรเราก็จะใส่ สามสิบมิลลิลิตร หวานมากหวานน้อยลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ โอเค พอตวงน้ำเชื่อมเสร็จ เราก็กดน้ำชาใส่เข้าไปที่ถ้วยตวงเลย เห็นไหมคะว่าปริมาณจะได้ สองร้อย พอดีเป๊ะสำหรับหนึ่งแก้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่แก้วเสิร์ฟได้เลย ใส่แก้วเสิร์ฟ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มได้เลยค่ะ นี่ ง่ายไหมคะ น้ำชาเวลาชงเสร็จนะคะ จะมีความร้อนนิดนึงนะคะ เราก็ต้องคน คนให้เขาเย็น ถึงแม้ว่าจะทิ้งไว้จนน้ำแข็งละลายหมด ชาของเราก็จะยังเข้มแล้วก็หอมอยู่นะคะ เราการันตีเลย ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะว่า ชาใสๆวัยรุ่นชอบ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพต้องชาแนวนี้นะคะ เป็นเทรนด์ใหม่ เป็นสิ่งที่คนยุคใหม่ต้องมีนะคะ